ก็ไอ้ตัวเนี่ยที่เล็ง
เมื่อสักครู่เราไปทานอาหารที่ร้านออซันสตรอเบอรี่คาเฟ่นะครับ นี่เราก็มาเดินริม ชายหาด ไม่ใช่ริมชายหาดเลยริมทะเลสาบคาวาฟูจิโกะ และด้านโน้นนะครับ ภูเขาฟูจิ เขาเริ่มไม่อายแล้วครับ เริ่มจะออกมาแล้วครับ ขอไหนๆมาทีขอให้ได้เห็นสักทีครับ นี่พี่โอก็กำลัง เดินลงไปหามุมสวยๆถ่าย
ไม่เดินลงไปหามุม เดินลงไปหาเรื่อง
เพราะขาพี่อูยังไม่หายดีนะครับ ค่อยๆลงพี่ พี่กู๊ดหายไหนพี่กู๊ดเนี่ย ผมจะเดินลงไปริมทะเลสาบนะครับ
มันย้อนแสงอะพี่ พอขึ้นไปปุ๊บมันย้อนแสงเลยอะ
ก็มีคนมาเล่นโดรนกันนะครับ ฟูจิครับอยู่ด้านโน้นฟูจิ บรรยากาศโดยรอบนะครับ
มันย้อนแสง
พี่โก๊ตอยู่ข้างบน นี่ผมจะเดินไปริมทะเลสาบนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นน้ำก็เหมือนจะลงนะครับ ทะเลสาบมีน้ำขึ้นน้ำลงด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
เอาขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวเอาเห็น
น้ำก็ใสนะครับ เดี๋ยวถ้า ฟูจิออกมาเห็นชัดๆเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงไปให้ดูอีกทีนะครับผม